พลังจิตใต้สำนึกจะช่วยให้เราประสบความสำเร็จมั่งคั่งร่ำรวยได้อย่างไรนะครับผมอ่านหนังสือเล่มหนึ่งอ่านแล้ว ชอบตัวอย่างเขามากแล้วก็หลายๆคนที่ทำตามลักษณะนี้ก็ประสบความสำเร็จแบบนี้เช่นเดียวกันนะครับ นั่นคือมีผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะจะเล่าให้ฟังว่าเขาใช้จิตใต้สำนึกของเขาเนี่ยช่วยให้เขา มีความฝันที่เป็นจริงได้อย่างไรนะครับแล้วก็ยังเป็นเรื่องที่ผมเองก็ไม่รู้ว่าผมใช้หรือเปล่านะครับแต่ว่ารู้สึกว่ามันจะเป็นอะไรที่ฝังแน่นแต่ในที่สุดในสิ่งที่เราตั้งใจในสิ่งที่เราอยากจะเป็นนะอย่างเช่นผมอยากจะมีอพาร์ตเมนต์นะฮะ ผู้หญิงคนนั้นอยากจะมีร้านขายยาผมอยากจะมีอพาร์ตเมนต์อยากจะมีอิสรภาพทางการเงินและเราใช้จิตสำนึกเนี่ยจิตใต้สำนึกเนี่ยมาช่วยเราได้อย่างไรนะครับวันนี้จะเล่าให้ฟังนะฮะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะฮะแล้วก็ขอขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์สำหรับเพจชวนคุณรวยด้วยอสังหาโดยใช้เงินคนอื่นทาง Facebook นะฮะแล้วก็ทาง YouTube จะเป็น Akeinspire by Dr.Thanom Deesoi นะครับ ตอนนี้ Subscribe ของเราก็ มุ่งไปที่ 100,000 sub นะฮะตอนนี้ 70,000 กว่าท่านแล้วนะฮะฝากด้วยนะครับท่านที่ชมและยังไม่ได้กดไลค์ให้นะครับ มาพูดถึงเรื่องของการใช้จิตใต้สำนึกช่วยให้มั่งคั่งร่ำรวยดีกว่าช่วยให้ความฝันเป็นจริงประมาณนี้นะฮะพูดอย่างนี้นะครับ ดร.คนนี้เขาพูดถึงเรื่องของการที่ทำอย่างไรคนถึงจะประสบความสำเร็จทำอย่างไรคนถึงจะทำความฝันให้เป็นจริงโดยที่ใช้จิตใต้สำนึกหรือใช้สิ่งที่เราเรียกว่ามันมีพลังมหาศาลที่มันอยู่ข้างในเนี่ยดลบันดาลให้เราเจออะไรบางสิ่งบางอย่างนะครับหรือว่าจะเป็นกฎแห่งแรงดึงดูดหรือจะเรียกว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับคนนี้เขาไม่ได้เรียกอย่างนั้นนะฮะแต่เขาเรียกว่าเป็นจิตใต้สำนึกนะครับ เพราะว่าการที่เราใช้พลังจิตใต้สำนึกในบางทีการที่รักษาโรคนะฮะร้ายแรงอย่างเช่นพวกที่เป็นมะเร็งเป็นโรคอะไรที่มันหมอหาสาเหตุไม่เจออะไรก็แล้วแต่นะครับพวกนี้เขาสามารถที่จะใช้พลังจิตในส่วนนี้ บำบัดได้นะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่มหัศจรรย์นะครับ เล่าให้ฟังก่อนผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยเขาไปเรียนมาเสร็จแล้วเขาก็ นึกถึงความฝันของเขา ว่าเขาอยากจะเป็นเจ้าของร้านเพราะว่าอาชีพปัจจุบันเขาก็คือเป็นเภสัชกรนะฮะเป็นเภสัชกรก็คือเป็นเซลล์ขายยา วิ่งขายยาตามร้านค้าเอเย่นต่างๆทั่วประเทศนะครับเป็นพนักงานของบริษัทขายยาขนาดใหญ่นะครับ อยู่มาในวันหนึ่งบริษัทขายยาแห่งนั้นก็ ยุบตัวลงแล้วเขาก็ไป เป็นเซลล์ขายยาอีกบริษัทหนึ่ง พอบริษัทที่สองเนี่ยพอทำไปสักพักหนึ่งเขาก็รู้สึกเบื่อแล้วเขาก็อยากจะปักหลักตามความฝันของเขาที่มีนะฮะเขามาพบด็อกเตอร์คนนี้ด็อกเตอร์คนนี้บอกเฮ้ยคุณอยากเป็นอะไรล่ะคุณกลับไปที่ความฝันของคุณสิเขาบอกว่าอยากจะมีร้าน ขายยาในเมืองที่มันสงบเงียบแล้วทุกคนเป็นกันเองแล้วก็รู้จักกัน ทักทายไปมาหาสู่กันนะครับไม่อยากจะวุ่นวายอยู่ในเมืองลักษณะนี้นะครับไม่งั้นคุณก็ฝันไปหมายถึงว่า ให้คุณจินตนาการถึงสิ่งที่คุณอยากจะเป็นผู้หญิงคนนี้ก็ไม่ยากนะเขาก็จินตนาการถึงสิ่งที่เขาอยากจะได้แล้วเขาก็ออกไปเป็นเซลล์ขาย อยู่มาวันหนึ่งเขาก็ไปเจอร้าน ร้านหนึ่งแล้วเขาก็คุยถูกคอกับเจ้าของร้านเจ้าของร้านอายุเยอะละ พอคุยไปคุยมาเจ้าของร้านนี่ก็เปรยๆว่าเบื่อละตัวเองก็อายุเยอะแล้วอยากเกษียณละอยากจะพักผ่อนละนะครับอยากจะหาคนมาเทคต่อกิจการที่เขาปลูกปั้นมา 20-30 ปีเขาอยู่กับร้านตรงนี้นะครับ ผู้หญิงคนนี้ก็บอกเอ้ยนี่มันคือการเปิดโอกาสให้นี่มันคือการที่ เธอกำลังฝันอยู่ไม่ใช่เหรอก็เลยคุยดูแต่เธอไม่มีตังค์มากขนาดนั้นหมายถึงว่าเงินไม่พอผู้ชายคนนี้ก็บอกไม่เป็นไรถ้าชอบจริงๆนะก็มีเงินก้อนหนึ่งดาวเสร็จแล้วที่เหลือเนี่ยเธอก็มาเป็นเจ้าของร้านเสร็จแล้วเธอก็ค่อยๆผ่อนจ่ายนะครับเห็นหรือยังฮะว่าความเป็นไปได้เนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไรฮะมันเป็นโอกาสมันเกิดขึ้นจากสิ่งที่มันฝังอยู่ในจิตสำนึกของผู้หญิงคนนี้มานานนะฮะแล้วก็ความรู้สึกที่เขาจินตนาการและเขาใฝ่ฝันเอาไว้นั้นมันเริ่มเป็นจริงนะครับแล้วเขาตื่นมาวันหนึ่งเขาก็บอกว่ามันเป็นไปอย่างที่เขาคิดไว้ทั้งหมดเลยก็คือเขาสามารถที่จะซื้อบ้านอยู่ติดใกล้ๆกับร้านขายยาของเขาแล้วเขาก็สามารถที่จะใส่ชุดธรรมดาลำลองแล้วก็เดินจากบ้านเขามาที่ร้านแล้วเขาก็ทักทายเพื่อนบ้านเขาละแวกนั้นอย่างสนิทสนมเป็นกันเอง แล้วก็เขาก็ฝันว่าถ้าดึกๆมีคนที่เป็นเพื่อนบ้านไม่สบายเนี่ยจะไปเรียกเขาเพื่อที่จะมาเอายาที่เขาก็เป็นอย่างที่เขาฝัน เห็นหรือยังฮะว่าสิ่งหนึ่งที่เราฝันเนี่ยมันเป็นการปลูกฝังลงในจิตใต้สำนึกแล้วจิตใต้สำนึกเนี่ยมันก็จะดึงดูดสิ่งต่างๆเหล่านี้เข้ามาหาเรานะครับผมนึกถึงความฝันของผมตอนที่อ่านหนังสือเยอะๆเอาไว้นะครับ ผมอ่านหนังสือค่อนข้างเยอะมากนะฮะต้องใช้คำว่ามีบ้านอยู่ 3-4 หลังนะฮะที่มีหนังสือกองเต็มที่ยิ่งบ้านหลังนี้ก็มีหนังสือน่าจะ ขนาดช่วงนี้นะฮะก็เกือบ100 เล่มแล้วนะครับก็เป็นอะไรที่เราซื้อหนังสือน้อยมากเนาะแต่ก็ยังซื้ออยู่นะฮะไม่ว่าจะสั่งทางออนไลน์นะครับหรือว่าไปที่ร้านเจอปกไหนที่น่าสนใจก็ซื้อนะฮะบางทีก็หลงลืมไปนะว่าหนังสือเล่มนี้เคยซื้อแล้วนะครับก็ยังดันไปซื้ออีกนะฮะแต่ไม่เป็นไรนะฮะด้วยความชอบนะครับ ผมก็มีความฝันหนึ่งก็คือเรื่องของคำว่าอิสรภาพทางการเงิน คำว่าอิสรภาพทางการเงินเนี่ยมันหมายถึงอะไรหมายถึงว่าเรามีรายได้แม้ว่าขณะนั้นเราไม่ได้ทำงานหรือเราหยุดอยู่แล้ว แล้วรายได้มันก็เกิดขึ้นไม่ว่าฝนจะตกแดดจะออกหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะมันก็สามารถที่จะมีรายได้ไหลเข้ามาเรื่อยๆนั่นคือความฝันของผมแต่ทีนี้เราไม่มีทุน แต่ว่าอ่านหนังสือแล้วเขาบอกว่าคุณอย่าไปสนใจว่าคุณมีทุนหรือไม่มีทุนแต่คุณสนใจว่าคุณแน่วแน่ในความฝันของคุณไหมนะครับนั่นคือสิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมมั่นใจว่าเฮ้ยมันต้องเป็นไปได้สิแล้วผมก็ปลูกฝังลงในจิตใต้สำนึกว่าผมวันหนึ่งผมจะมีอิสรภาพทางการเงินวันหนึ่งผมจะต้อง มีโอกาสที่จะไปเที่ยวรอบโลกวันหนึ่งผมจะต้อง อยากจะกินอะไรผมก็ไม่ต้องไปสนใจว่าจะต้องดูเมนูฝั่งขวามือก่อนแล้วก็ค่อยไล่มาฝั่งซ้ายมือมาดูชื่อว่าอาหารอันนี้เป็นอะไรผมจะไล่ฝั่งซ้ายมือก่อนผมชอบอะไรผมบอกว่าผมจะกินไอ้นี่ผมไม่ได้สนใจในด้านขวามันจะเขียนไว้เท่าไหร่นั่นคือความฝันของผมนะฮะความฝันขนาดที่แฟนผมต้องเอามือมาแตะหน้าผาก <laughs> ว่าตกลงสบายดีอยู่ไหมเพราะว่าผมพูดในขณะที่ เขาเรียกว่าปัญหาทางการเงินก็กำลังรุมเร้าขนาดไหนรุมเร้าขนาดที่ เงินจะเข้าเช็คค่าวัสดุก่อสร้างไม่มีนะฮะลูกน้องจะต้องจ่ายแล้วก็ยังไม่มีเงินรอทุกบาททุกสตางค์ต้องวิ่งกันแบบหมุนกันนะฮะอันนี้ก็คือการทำธุรกิจนะอันนี้ก็ยังเป็นช่วงที่เริ่มที่จะหายใจได้แล้วที่จริงก่อนหน้านั้นนะก่อนผมก็ยังมีความฝันอยู่ก่อนหน้านี้ผมเคยเป็นหนี้หนักที่สุดคือ37รายการ ผมชอบเป็นคนที่บันทึกและชอบเขียนไว้ในไดอารี่นะฮะเป็นหนี้ใครบ้างยอดเงินเท่าไหร่นะฮะความล้มเหลวเกิดจากการที่ทำธุรกิจมัน ล้มเหลวนะฮะทำธุรกิจไม่ประสบความสำเร็จ ผมเคยพูดไว้คลิปที่แล้วนะว่าพวกเราต้องคิดไม่ยอมแพ้ แต่หมายถึงว่าไม่ใช่ดันทุรังกับวิธีการที่มันไม่ได้ผล วิธีการเดิมที่ผมทำเป็นธุรกิจเกี่ยวกับเสื้อผ้าผมมันไม่ได้ผลผมก็ต้องยอม แต่ผมไม่ยอมแพ้ว่าผมจะต้องมีอิสรภาพทางการเงินแล้วผมจะรวย ดังนั้นก็คือสิ่งที่ผมต้องลุกขึ้นมาแล้วผมก็ต้องไปหาอาชีพอื่นนะฮะไปหาอาชีพอื่นทำเป็นธุรกิจอื่นทำนะครับเพราะว่าธุรกิจนั้นมันเจ๊งให้ผมเป็นหนี้37รายการแล้วก็ตอนที่ผมมาทำธุรกิจใหม่ๆก็ยัง ชักหน้าไม่ถึงหลังเจอปัญหาสารพัดแต่ผมยังมีความฝันที่ผมปลูกลงในจิตใต้สำนึกว่าวันหนึ่งเราต้องรวยให้ได้วันหนึ่งเราต้องเป็นอิสรภาพทางการเงินให้ได้วันหนึ่งผมจะไปเที่ยวรอบโลกให้ดูนะฮะ ไม่น่าเชื่อว่า ในขณะที่เรากำลังออกลงมือทำเนี่ยมันไม่ได้มีทุนเลยนะครับผมบอกพวกเราเลยว่าผมขับรถตลอนตลอนเพื่อที่จะหาที่ดินนะฮะ ผมไล่ดูที่ดินตั้งแต่ แถวลาดพร้าว71โชคชัย4ผมจำได้แม่นเลยนะเพราะว่าไปรับเหมาก่อสร้างอยู่แถวนั้นนะครับไต่ขึ้นไปแถวนวมินทร์นะฮะฉีกออกซ้ายมือไปแถววัชรพลโผล่ขึ้นไปลำลูกกาถึงคลอง8คลอง9นะฮะย้อนกลับมาเที่ยวแถวดอนเมืองนะฮะวนอยู่แถวเนี้ยนะครับในที่สุดก็ เป็นอย่างที่ต้องการนะฮะก็ใช้ความ มานะพยายามแล้วก็การต่อสู้ฟันฝ่าอุปสรรคจนกระทั่งมี อพาร์ตเมนต์หลังแรกนะครับซึ่งไม่น่าเชื่อว่ามันเกิดขึ้นได้แล้วก็เกิดขึ้นแล้วนะครับแล้วผมก็ สามารถที่จะมีหลังที่2แล้วก็มีอพาร์ตเมนต์มีธุรกิจอสังหาริมทรัพย์แล้วก็มี <coughs> ขออภัยฮะธุรกิจอีกตัวหนึ่งที่ตามมาก็คือเรื่องของการทำหนังสือทำสัมมนาอย่างที่พวกเรารู้จักก็เอาอาศัยความรู้ประสบการณ์ตรงที่เรามานะฮะมันก่อให้เกิดรายได้หลากหลายช่องทางแล้วก็เป็นรายได้ passive income โดยเฉพาะอพาร์ตเมนต์ผมเนี่ย ก็ทำให้ผมณวันนี้ถ้าผม ไม่ได้ไปสร้างหนี้สร้างสินอะไรเนี่ยผมเฉพาะอพาร์ตเมนต์ก็คืออยู่ได้ละนะฮะหมายถึงว่า2คนเนี่ยชิวๆแล้วนะครับต้องบอกลักษณะนั้นว่าคำว่าอิสรภาพทางการเงินที่เราต้องการเนี่ยมันก็เป็นไปตามที่เราปลูกฝังลงในจิตใต้สำนึกผมเลยบอกว่าขอให้พวกเรามีความฝันมีความอยากจะได้อะไรมีความปรารถนาอะไรเนี่ยนะครับให้พวกเราปลูกฝังลงในจิตใต้สำนึกนะฮะ คำนี้มันไม่ใช่เรื่องที่ ไม่ได้ผ่านการพิสูจน์มันพิสูจน์มานับครั้งไม่ถ้วนแล้วนะครับอะไรที่ ผมนึกถึงคำพูดของนโปเลียนฮิลนะฮะนโปเลียนฮิลเนี่ยเขาพูดว่า อะไรที่จิตมนุษย์สามารถเข้าถึงได้และจินตนาการถึงมันได้ชัดเจนเนี่ย มันสามารถที่จะสำเร็จและเป็นจริงในชีวิตนะครับ พระพุทธองค์มหาศาสดาโลกนะครับ ท่านพูดเมื่อ 2,500 2,600 กว่าปีแล้วบอกว่า ใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธานทุกอย่างสำเร็จลงได้ด้วยใจ การที่เราคิดเราฝันเราจินตนาการเราไตร่ตรองเราปลูกลงไปจิตใต้สำนึกนี้คือพลังแห่งหัวใจของเรา พลังแห่งจิตใจของเรา มันจะนำพาเราไปสู่เป้าหมายของเรา ทุกวันนี้ผมก็ยังใช้ เคล็ดลับหรือสูตรพวกนี้นะฮะ เวลาที่อยากจะทำอะไรเนี่ยผมก็ยังนึกถึงว่า ไม่ได้สิผมเคยทำมาแล้วมันสำเร็จมาแล้วผมทำต่อไปผมต้องทำให้มันสำเร็จ แล้วผมต้องใช้พลังจิตใต้สำนึกของผมเข้ามาช่วย นะครับอย่าปล่อยให้ความคิดลบๆนะฮะสถานการณ์ลบๆหรือคำพูดลบๆของใครบางคน มาบ่อนทำลายความฝันหรือความตั้งใจหรือความปรารถนาของเราได้นะครับ อย่าปล่อยให้เขาเรียกว่าอะไรนะ น้ำลายราคาถูก มาละลายความฝันราคาแพงของเราออกไปได้นะครับผมก็จะบอกพวกเราลักษณะนี้ว่า ขอให้พวกเรายืนหยัดมั่นใจในเป้าหมายที่พวกเราต้องการนะครับในวันนี้เองผมก็มีทั้งโครงการหมู่บ้านจัดสรรนะฮะมีอพาร์ตเมนต์ให้เช่ามีหนังสือที่ยังขายอยู่พิมพ์ถึงครั้งที่18แล้วนะฮะหนังสือชวนคุณรวยด้วยอสังหาโดยใช้เงินคนอื่นหนังสือเศรษฐีอสังหารุ่นใหม่รวยด้วยสมองผมก็พิมพ์ครั้งที่11แล้วนะครับก็ต้องขอบคุณสำหรับการติดตามขอบคุณสำหรับการอุดหนุนขอบคุณอย่างยิ่งสำหรับการนำเอาแนวคิดจากที่ผมได้เปิดสัมมนาให้กับพวกเราได้เรียนกันเป็นหมื่นๆเป็นหมื่นหลักหมื่นคนแล้วนะครับ แล้วก็ประสบความสำเร็จกัน ความสุขของผมคือความสำเร็จของคนที่เอาแนวคิดและวิธีการที่ผมได้ ถ่ายทอดไว้ในหนังสือถ่ายทอดไว้ใน YouTube แล้วตกลงถ่ายทอดให้กับพวกเราในคอร์สสัมมนาตลอดจนลูกศิษย์ลูกหาหลายคนที่เรียนจบไปแล้วไปทำสำเร็จก็ออกไปเป็นโค้ชสัมมนาโค้ชที่เปิดสัมมนาอันนี้ก็ถือว่าผมก็ดีใจนะครับเพราะว่าคนเราไม่สามารถที่จะสอนคนเดียวได้ทั้งหมดนะฮะดังนั้นทุกคนก็สามารถที่จะช่วยกัน ในการพัฒนา คนของประเทศเราให้ คิดเป็นคิดได้ และ ลงมือทำจนกระทั่งประสบความสำเร็จได้นี่คือสิ่งที่ผมภาคภูมิใจ นะครับที่พูดมานี้ก็อยากจะบอกพวกเราว่ามันมีงานหนึ่งที่ผมภาคภูมิใจในการนำเสนอทุกปี ผมรู้สึกว่าเป็นงานชิ้นโบแดงในชีวิตในการที่จะดึงพลังของเรามหาศาลออกมานะครับนั่นคืองานครบรอบปี สัมมนาการกุศลครบรอบปีผมจัดมาปีนี้เป็นปีที่8แล้วนะครับเป็นปีที่8แล้วนะฮะครบรอบ8ปีชวนคุณรวยด้วยอสังหาโดยใช้เงินคนอื่น อาศัยเหตุการณ์ว่าผมเริ่มเปิดสอนเมื่อปี 2558 และเริ่มเขียนหนังสือตีพิมพ์เป็นทางการในเดือนมิถุนายน 2558 นะครับปีนี้ก็เลยครบรอบ8ปีแล้วนะครับ 2566 นะครับเพราะนั้นก็อยากจะเชิญชวนของพวกเราทุกคนว่าถ้ามีโอกาสนะฮะงานนี้มันเป็นงานการกุศลบัตรแค่ 2,900 บาทแต่ถ้าท่านอยากจะ กระทบไหล่กับไอดอล คนดังในวงการอสังหาอีกหลายๆคนนะฮะก็ซื้อบัตร VIP ได้ก็สามารถที่จะเข้าไปร่วมรับประทานอาหาร และยังมีของพรีเมียมพิเศษสุดให้ด้วยนะครับแค่ 4,900 บาทซึ่งมันจะถูกไปไหนนะฮะแต่ว่า คอร์สเนี้ยเป็นคอร์สพิเศษแค่ปีละครั้งแล้วก็ผมนำรายได้ไปมอบเป็นทุนการศึกษาและสาธารณประโยชน์นะครับเข้าใจว่าทำไปร่วมประมาณน่าจะประมาณ 7-8 ล้านแล้วนะครับที่ทำไปทั้งทุนการศึกษาทั้งทำสาธารณประโยชน์จากการที่เรามีรายได้จากการจัดสัมมนาตรงนี้นะฮะแล้วเราก็ให้ไปหมดนะมันไม่ใช่เงินผมเนาะมันเป็นเงินของพวกเราที่มาช่วยกันนะครับอันนั้นปีนี้ก็จะเป็นปีที่พิเศษนะครับเพราะตอนเย็นเราจะมี after party ที่มีวงดนตรีชื่อดังมาร่วมจอยด้วยนะครับส่วนจะเป็นใครยังไงนั้นติดตามกันต่อไปนะครับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรายการ Akeinspire By Dr.Thanom Deesoi นะครับเราจะมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะฮะหรือว่าวันต่อๆไปนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามนะครับทางเพจชวนคุณรวยด้วยอสังหาโดยใช้เงินคนอื่น Facebook นะครับแล้วก็ YouTube Akeinspire by Dr.Thanom Deesoi นะครับขอบคุณครับติดตามในตอนต่อไปครับสวัสดีครับ